ร่มรื่น สดชื่น แจ่มใสหลังบ้านมาดามเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้แกงอ่อมอีกแล้วจ้ะแกงอ่อมคะน้าคะน้าทะแกงอ่อมอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ได้แกงให้เบิ่งเด้อมื้อนี้แล้วเราจังมาทายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอันลูกมาจ้ะลูกกับแฟนอยู่บ้านย่านเพิ่นฉุนนะจ้ะเนาะไปไปกินนำกันเลยจ้าแซ่บๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อ่อมผักรวมอีกแล้วคะน้าทะเลผักขมทะเลแล้วก็ผักขะแยงทะเลจ้า อร่อยอีกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับบรรยากาศสดใส ร่มรื่น สดชื่นแจ่มใสหลังบ้านมาดามเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าร่มรื่นร่มเย็นมากพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แดดดีดีพ่อแม่พี่น้องมาดามตากหมูแห้งไปแล้วรอบนึงก็เลยฟ้าเอาหมูมาละลายน้ำแข็งมามักไว้แล้วมื้ออื่นสิได้ตากอีกพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้แกงอ่อมอีกแล้วจ้ะแกงอ่อมคะน้าคะน้าทะเลใส่อ่าผักขมทะเลแล้วก็ผักขะแยงทะเลเด้อจ้ะเด้อสามผักอ่อมใส่หมูมื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้อง อันแฟนแพทก็ลูกอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจ้ะนึ่งข้าวเหนียวก็เรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาจัดการมาฟาดเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> นี่จ้ะมาเด้อมาเด้อบัดนี้แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้องจ๋ามากินข้าวแซ่บๆนำมาดามเด้อนี่เฮ้ย แซ่บๆเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นก็สิได้เห็นหลายแล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่ง แฟนแพทกับลูกอยู่ก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่า อืมเดี๋ยวให้ยำข้าวแล้วก่อน <laughs> หิวข้าวก็หิวสิเว้าก็สิเว้าจักอิหยัง <laughs> อืม ไม่ไม่ใกล้ๆอ่ะเว้าก่อนค่อยกิน อธิบายก่อน เพราะว่าหยังพ่อแม่พี่น้อง แฟนอยู่ก็เฮ็ดได้แต่ว่าที่แพทเลือกที่สิบ่เฮ็ดแฟนกับลูกเนาะเพราะว่าหยังมันฉุนแพทได้เปิดโตดูด เพราะเราเฮ็ดเมนูพริกนี่แหมพี่น้องย้านเขาเจ้าฉุน เกรงใจเพิ่นนี่ล่ะบ่เป็นหยังได้เฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วล่ะ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งก็มากินให้เบิ่งคือเก่าหั้นล่ะคะน้าทะเลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม ปิดไว้นำลมมันคัง อัน คะน้าผักขมเหลือจากแจกแล้ว <laughs> แกงหม้อใหญ่อยู่พี่น้อง แกงหลายคือเก่าหั่นล่ะ อืมแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ วันนี้พามากินข้าวหลังบ้านกับบรรยากาศชิลๆฟินๆได้จ้ะเด้อพี่น้องจ๋า อืม แซ่บ ยี่สิบกว่าองศา คิดเบิ่งปกติ ตากหมูบ่แห้งมื้อนี้ตากหมูแห้ง <laughs> อืม คะน้า เอามาอ่อมมันแซ่บอีหลี เทิงคะน้าเทิงผักขมนั่นล่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดแกงอ่อมแซ่บอีหลีจ้ะ ข้าวเที่ยง ตื่นขึ้นมาก็ยาก ยากหลายสิ่งหลายอย่าง เฮ็ดหมู ตากหมูเพราะว่าหมัก หมักไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้ว ฟ้าวเอามาตากมันทันแดด ฟินคัก เบิ่งยอดคะน้าไอ้กกคะน้า <laughs> อืม ยอดของเขา <laughs> แดดดีๆจั่งซี้เราต้องฟ้าวเอาหมูเอาหยังออกมา ละลายน้ำแข็ง ซัดลูกโดดก่อนเด้อจักเม็ดพี่น้อง กินบ่ค่อยได้เดะแต่ก็มักมัก ผักขะแยงทะเลเอามาอ่อมก็แซ่บ พ่อแม่พี่น้องคือมีแต่อ่อม ปลาหมึกแห้งก็มี หมูก็มี หมูแดดเดียว ปลาส้มปลาหยังมีเบิด บ่อยากพี่น้อง อยากกินแต่ตัวนี้ อยากกินผักแบบเน้นๆ อยากกินอ่อมเน้นๆน่ะแหมพี่น้อง อืม อืม เห็ดนางรมก็มี บ่เฮ็ด สิไปหาผักอีตู่มาแกง <laughs> แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ โอ้ ได้ลูกโดดเข้าไป ส่วงเลย น้องบอลเนาะ เมนูอื่นของแม่บ่มีเลยติแม่คือเฮ็ดแต่อ่อม เอ้า มักกินเมนูนี้เนาะ แต่ว่าก็ดีล่ะที่มาดามบ่ บ่เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องสิเบื่อแล้วล่ะเนาะ ยามใดก็เฮ็ดแต่อ่อม แพทมักกินอีหลีพี่น้องมักกินอาหารอีสาน ผักหลายๆจั่งซี้ก็สิอ่อมตั่วมันค่อยแซ่บเนาะ ผัดก็สู้บ่แซ่บสู้อ่อมเด้อพี่น้อง ล่ำผักอัน ผักอันขม แซ่บ ยอดคะน้าทะเล ยอดเพิ่น แฟนแพทแล้วเฮ็ดเบอร์เกอร์ให้ลูก ปกติถ้าอยู่แต่แฟนแพทแพทเฮ็ดอยู่ อืม ลูกชายน้อย เพื่อตนลูก ลูก ลูกชายน้องบอลแพทบ่เป็นหยังดอก แต่ว่าลูกแฟนแพทสิพี่น้อง บางเทื่อก็สงสารเพิ่นอยู่ได้เพราะว่าฉุนเพิ่นก็บ่กล้าเว้านะ <laughs> เกรงใจเรา ผักขะแยงทะเล พี่น้องอย่ามองข้ามเด้อ แซ่บนะ อร่อยนะคะ ถึงเราสิแบบเวลาเก็บแล้วอาจสิบ่ฟินส่ำคะน้าทะเลหรือ ผักขมเพราะต้นเลาบ่ใหญ่แต่ว่าเป็นผักหนึ่งชนิดหนึ่งที่อร่อยเอามาทำอาหารอร่อย เอาช้อนมาแต่กินมือ มันได้อรรถรสในการกินกว่ากันเนาะ ข้าวต้องปิดไว้จั่งซี้เพราะว่าลมมันแรง ลมแรงมันพัด ค่อยเปิดเอาเรื่อยๆ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ติ๊บข้าวงามบ่ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย ให้ลูก
ไอ้ กินอะไร
กินอ่อมหนูบ่มักมันบ่โอ้ยหอยมันสั่งคือใส่เสือเนี่ย
นี่ครับ
คือว่าบ่มักเอ้า กิน จกเอา
บ่มักอ่อม
จำเอาแต่น้ำมันก็ได้
มันเหม็นขิวของผักไหมใช่
อืมเนื้ออัน หมูแดดเดียวคือบ่ไปอันนี้กินเนี่ยคันหนูกับอบใส่แอร์ฟรายกินเด้อข้าวเหนียวก็มี
เดี๋ยวมันกินหมูหยัง
เอา นี่กับหมูเด้นี่ กินแต่น้ำมันเอา
ปนคือบ่มากิน
อืม อยากก็เจ้านี่
เอาไหมไม่เอาละ
มันขิวผักมันเนาะ
กินผักเยอะ
อืม อยากนำบ่ กินผักเนาะเนาะ อ่อมผักคักๆของเรา อืมแค่ใส่ผักเป็นหอบ อีหลีพี่น้อง แค่ใส่ผักหอบบักไงหนึ่ง โอ้ยแมลง อัน แพทยามมันไหนมันเหลืองเฮาเก็บมาเทื่อเฮาพันได้เฮ็ดกินมันเริ่มเหลืองแพทก็จัดใส่เบิดเลย เปล่า แจกพันครบซ้ำบ่มีเวลาไปให้เอื้ออยู่ใกล้ๆบ้านกับพันเดี๋ยวไปให้เลา ถ้ากินรอบใหม่เอา ห้าเจ็ด แพทย์หนุ่ง แต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะเวลาบ่พอ เนี่ยคือจังมื้อนี้ แดดดีๆจังซี้ เดี๋ยวแพทก็ออกไปทะเลแล้วไปหาเก็บผัก อื้อเป๋ <laughs> หมู หมูสามชั้นหมูติดมัน ข้าวพอเด้อจ้ะ ข้าวกินแต่ผัก อร่อยมากพี่น้อง หมักหมูไว้แล้วมื้ออื่นสิพาเอาตากแต่เช้าๆมันค่อยทันแดด มันมื้อเช้าจะพันมาหลายก็สร้างลม ลมมันเฮ็ดให้มันแห้งได้เนาะพี่น้อง แห้งปึ๊บแดดมาปั๊บ แห้งแบบ ทันทีเลย ดีมากเลย แซ่บแฮงพี่น้อง นี่แพทปล่อยให้แฟนแพทเฮ็ดให้ลูก เพราะว่า ปกติ ถ้าแพทเฮ็ด แพทก็สิเฮ็ดอาหารไทยล่ะเนี่ยคันเลาบ่เฮ็ดแพทก็มีข้าวเหนียวแล้วแพทก็สิ เอาเนื้อแดดเดียวนั่นล่ะเข้า แอร์ฟรายก็แล้ว เหลือแต่น้ำ มากินผัก ขออนุญาตใช้มือ แซ่บคัก ลมเงียบ นิ่งดีคัก แสดงว่าน้ำลงเลยนี่ ทะเลใกล้ๆบ้านก็มีจ้ะ อยากไปทะเลไกลๆไหม อยากไปเก็บที่หม้องผักมันหลายๆ เกลี้ยงมันดินเหลือแต่น้ำพี่น้อง น้ำบ่สดเด้อ เพราะว่าอิ่มแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ย สุดยอดความแซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มากินแบบ บ่ได้เฮ็ดวิธีเบิ่งครับอันเฮ็ดให้เบิ่งก็บ่เป็นหยังค่ะไปเบิ่งในคลิปเก่าๆกันแล้วกันเด้อวิธีทำอ่อมง่ายๆแต่อร่อย โอเคจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ด้วยค่ะเด้อที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM เจอกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคน แฮงๆรวยๆนะจ๊ะเนาะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้า